โอ้ย พี่น้องเอ้ย สดแมงครับ อันนี้สดแมง สดแมง นี่ลูกแมงครับผม นี่สดแมง สดแมง นี่ครับผม ของแท้ครับ สดๆ ก็มีครับ เลือกเอาเลย สดก็มี สดๆ ก็มี ของสดๆ ครับผม เฮ็ดให้พร้อม พุ้นน่ะ
ไก่บ้านจ้า
ไก่บ้าน ไก่บ้าน น้องเอ้ย มีเฮ็ดให้พร้อม บริการดีครับ โอ้ ส้มงัวครับ ส้มงัว กินงัวส้มผักบุ้ง
25 บาทเลย
สดๆ เลยครับ สดๆ เลย ผู้ใดว่าบ่สดมานี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่าบ่สดมานี่เด้อครับผม ตลาดลาวบางบอนครับ ครับผม
ได้ไหม
พอสดพอบ่ครับพี่น้อง
เอาไปด้วย
280
ที่ได้
โอ้ หลายคัก หลายคักพี่น้องเอ้ย สอน สอน สอนหลาย บ่มีได้เงินซื้อพี่น้องเอ้ย